มีสิ่งที่คอมเมนต์ทุกคนเนี่ยหลายคนมากบอกมานะว่า ในตอนนั้นน่ะที่พี่วาฬพาพี่เติ้ลไปที่แห่งนั้นครั้งแรกใช่ไหมอาร์ตอ่ะกับพี่เติ้ลอ่ะมีคนถามเลยว่าพี่เติ้ลครับ
ครับ ครับ
มีคนถาม คุณกับอาร์ตซุบซิบอะไรกันแล้วซุบซิบกันหลายครั้งมาก หลายๆคนถามเลย
อืม
เอาจริงๆ
ที่เอาจริงๆที่คุยกับอาร์ตอยู่ตอนนี้นะ
ครับ
ก็คือเหมือนคล้ายๆว่ามันมาปรึกษา
เฮ้ยเขายังไม่ปรึกษาผมเลยนะ
เขาปรึกษาผมเรื่องพูดได้เลยปะ
เฮ้ย
พูดได้เลยปะเนี่ย
สำคัญเหรอ
ก็ ถ้าว่าสำคัญมันก็สำคัญอะ
อะไร
เรื่อง เรื่องผู้หญิง
เรื่องผู้หญิง
ถูกต้อง
เพราะว่าในวงการเนี้ยเรื่องผู้หญิงเนี่ยต้องพี่เติ้ลเลย
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ฮะ
ไม่ใช่หรอก
ผมว่าเรามานั่งคุยกันดีกว่าไหม
สงสารใช่ไหม
ใช่
สงสารมัน
ใช่
หันกล้องไม่ทันเลยคุยกันรวดเร็วจริงๆเลย
โอ้ อ่ะพี่เติ้ล
ครับ
กล้องหันไม่ทัน
อืมอ่ะมา
สงสารตากล้องเหลือเกินเราคุยกันเลยจริงจังเลยตอนนี้อาร์ตไม่อยู่นะอาร์ตไปคัดเลือกทหารนะพี่เติ้ล
ไปจริงหรือเปล่า
เนี่ย คุณชอบเปิดประเด็นนะ ให้ผมคิด
ไปจริงหรือเปล่าให้ไปวันไหน
มันต้องคัดเลือกพรุ่งนี้จริงๆแล้วมันไปแล้ววันนี้ อ่ะผมถามคุณเข้าประเด็นเลย
ครับ
เรื่องผู้หญิงอาร์ต เกิดอะไรขึ้น ซีเรียสเลยเหรอเนี่ย
นี่ผู้หญิงก็เปรี้ยวปาก คือคนอะ
เฮ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือคน
ถ้าคุณบอกไปต่อหน้ากล้องตอนนี้คนเป็นแสนๆคนจะรู้เรื่องนี้ทันทีเลยนะ
ช่วยๆกันครับ
เฮ้ย
อ่ะ
แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ
สำคัญมันเป็นการคาบเกี่ยวในการตัดสินใจชีวิตคนคนหนึ่งที่จะก้าวต่อไป
มันมีโมเมนต์นี้เลยเหรอ
สุดยอดแล้วมากที่คุยกันเนี่ยพอนึกได้อะไรนึกได้ปุ๊บก็ต้องหันไปบอก
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืมไง เพราะมันสำคัญจริง
อุ้ยตื่นเต้นว่ะ เรื่องอะไรวะ
ๆคือ พูดชื่อได้ไหมเนี่ย
มันเป็นเรื่องความรักเหรอ
ใช่เป็นเรื่องของเรา
อ้าวจบถ้าเป็นเรื่องความรักเราต้องช่วยกันเอฟ
อืม
ซี เราต้องช่วยกันนะใครเป็น
ครับ
เอฟ ซี ช่องเรากับช่องพี่เติ้ล ช่วยให้ความรักของน้องได้สมหวังตอนนี้สมหวังไหมอะ
คือตอนนี้ลำบากใจมากกว่าอยู่แล้วกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
แสดงว่าเขากีดกันเหรอ
ไม่ได้กีดกันครับแต่ว่า
เอาเว้ย
เขาเรียกว่าอะไร ซ้ายหรือจะขวาหรือจะ ตรงจะถอยหลังมันไปไม่ได้คือมันเจอทางทางแยกแต่มันมันวนอยู่ตรงกลางมันไปไหนไม่ได้สักที
เล่าเถอะคนดูน่าจะอยากรู้ละ
คือแบบ
เฮ้ย
ยัง
อ๋อ
ผมบอกงี้กันอะถ้าเป็นพี่พี่เลือกแหละ ซ้ายมือ หนทางสวยหรูแต่ต้องแลกมากับการไม่เต็มใจ อ่ะ
อืม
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 อืม ขวา
อืม
เต็มใจที่จะไป แต่ข้างหน้าไปต่อไม่ได้ พี่จะเลือกอะไร
เฮ้ยโอ้โห เลือกไม่ถูกเลยว่ะผมขอรายละเอียดก่อนผมจะได้รู้ว่าผมเลือกยังไงไง
<laughs> ว่า เอ้าผมบอกเลยถ้าพี่ไปทางซ้ายเนี่ยพี่สบายแต่พี่ลำบากใจแต่ถ้าไปทางขวาพี่สบายใจแต่พี่ลำบากกาย
ผมอาจจะเลือกลำบากใจสบายแต่ลำบากใจ
สบายแต่ลำบากใจแต่ทางซ้ายเนี่ย บอกเลยเป็นผู้หญิง ที่อายุมากกว่า
เอ้ยก็ดีนะเป็นผู้ใหญ่
อืม ทางขวาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า ถ้าผู้หญิงอายุมากกว่าพี่จะสบายแต่ผู้หญิงอายุน้อยกว่าพี่ต้องดูแลเขาแต่ว่าพี่ตัวพี่เองก็ยังไม่พร้อมพี่จะเลือกไง
อืมผมอาจจะเลือกคนที่เดินไปกับเราได้ก็ต้องอายุมากกว่า
ต้องอายุมากกว่าที่เขา support เราได้ใช่ไหมเขาอาจจะเราอาจจะแบบ
ใช่ ช่วยๆกันน่ะทำมาหากิน
เราอาจจะแบบตอนแรกก็ยังไม่เต็มใจแต่ว่าเขารักเราอยู่แล้ว
ใช่
แต่เราอ่ะแบบเสือกไม่รักเขา
อ่า
อาจเราอาจจะไม่รักเขาหรือว่าเราอาจจะจำใจที่จะต้องรักเขา
อ่า
อืม ที่ผมบอกว่าขวามือใช่ไหม
อายุน้อยกว่า
อายุน้อยกว่าชื่อน้องหมู
เฮ้ย
ครับ
อยู่ที่
บอกบอกชื่อได้ไหม
คุณบอกไปแล้วเนี่ย
เอาบอกไปแล้วเหรอเอาใหม่
เอออยู่จังหวัดไหน
จำไม่ได้นะถือว่าว่าไม่ได้บอก
อ่าอ่าอ่า
อยู่จังหวัดแพร่
อืมอายุน้อยกว่า
ครับ อายุน้อยกว่าเรียนอยู่เรียนอยู่
ยังไงปัญหาเขายังดูแลไม่ได้เงี้ย
คือเขายังดูแลไม่ได้
แล้วอยู่กันคนละจังหวัด
ใช่อยู่คนจังหวัด
ก็เลย เอ๊ะหรือว่าที่อาร์ตเนี่ยคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาแล้วก็แชทตลอดเวลา แล้วบางทีอ่ะสายจะเข้าตลอดอ่ะไม่รู้ว่าเป็นการคุยกับน้องหมูหรือเปล่า
อาจจะเป็นอีกคนก็ได้ เพราะว่า
เฮ้ย
อย่าลืมมันมีซ้ายมือด้วยนะ
เฮ้ยผมขอซ้ายมือเลย
ซ้ายมืออายุมากกว่าใช่
อายุมากกว่าใช่ไหม มากกว่าเยอะไหม
เยอะอยู่ ชื่อ บอกอะไรไหมเรารู้กันแค่ตรงนี้นะอย่าไปบอกคนอื่น
โอ้โหรู้แค่ตรงนี้
<laughs> รู้กันแค่ตรงนี้อย่าไปแพร่งพรายที่ไหนโอเคป่ะโอเคได้ป่ะ
แล้วมาสัญญาอ้าวสัญญาไหมว่าจะไม่เอาไปบอกใครนะคนดูนะ
เอออย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
อ่าท่านผู้ชมอย่าไปบอกใครกดหนึ่งถ้าสัญญา นะ กดสองถ้าบอกว่าเดี๋ยวจะบอกอ้าวเดี๋ยวนะขอขอโหวตก่อนผมขอโหวตก่อนผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกกันไปยังไงเอานะ
อืม
โหวตครับ โอ้โหดูพี่เติ้ลดูดูผลโหวต หนึ่งก็มาแล้วข้างหน้าเนี่ยหนึ่งโอ้ยหนึ่งมาเยอะเลยว่ะ
ตรงไหนอ่ะ
สองก็เยอะ
หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งบอกชื่อไป
เอ้ย ผมยังไม่ได้ปิดผลโหวตคุณคันปาก อ่ะงั้นผมรีบปิดผลโหวตกันเลย
อ่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปิดผลโหวตครับ นี่ไงผลโหวตออกมาแล้วถึงผลโหวตมันออกมายังไงผมคิดว่าคุณก็บอกอยู่เดียว
ครับ
นะไม่ต่างกันเลย
พร้อมยัง
รู้ชื่อเลยเหรอ
รู้ชื่อเลย
โอ้ย เร็วๆ เจคอบ
อยู่เชียงใหม่
ที่อาร์ตชอบออกไปแล้วไม่ค่อยกลับบ้านป้าโด
อืม
กี่ครั้งละสามครั้งหรือสี่ครั้งอะนะเดือนที่ผ่านมากี่ครั้งละ
สามป่ะ
สามครั้ง คือไม่กลับบ้านเลยนะครั้งแรกกลับบ้านตอนตี
ตีสี่ป่ะตีสามตีสี่เลยแหละ
ตีสี่ ครั้งที่สองไม่กลับ
อืม
ครั้งที่สามไม่กลับกลับอีกทีกี่
บ่ายโมง
บ่ายโมงนี่
แล้วบอกไม่ชอบเขา
ฮะ
เอ๊ยยังไง
แต่ผมไม่รู้ไงเขาบอกว่าเขาไปหาเพื่อน
เขาบอกผม
นั่นไงแต่เขาไม่กล้าปรึกษาพี่วานะเรื่องความรักอ่ะเออแปลกว่ะ
คือปากก็บอกไม่ชอบอะเนาะแต่ก็ออกไปหาเขา
อืม
เขาดูแลได้คนนี้คือเขาดูแลได้เขา support เราได้อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะรุ่ง เดินไม่ได้ระหว่างเจ๊กบกับน้องหมู
โอ้ my god
แต่ตอนนี้อาจจะไปอาจจะจำเป็นอยู่กับเจ๊กบเพื่อจะไปช่วยน้องหมู
อื้อหือ ลึกซึ้งขนาดนี้เลยเหรอ
ปรึกษาเรื่องคบซ้อนเหรอ
โลกสองใบ
โอ้โห
โอ้ น้องผม
ผมก็เตือนไปแล้วบอกเฮ้ยอาร์ตจะทำงี้ไม่ได้นะเว้ยเพราะว่า
อ๋อ
อย่างน้องหมูเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อืม
แต่เจ๊กบเนี่ยเขาเป็นผู้ชายไง
อ้าว
เฮ้ย
ผมว่า
พีคพีคในพีค
ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอเจ๊กบอ่ะ
ผู้ชาย
เฮ้ย
อะไรวะ นี่พี่ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
แล้วผมก็นึกว่ามันชอบผู้หญิงอย่างเดียวไง
มันเป็นโบ๊ทหรือเปล่าผมอันนี้ไม่รู้นะ
โบ๊ทคืออะไร
ทั้งชายทั้งหญิง
เขาเรียกโบ๊ทเหรอ เฮ้ยทุกคน
โบ๊ทไบอะไรสักอย่างเนี่ยเออ
ไบ ไบเซ็กชวล
เออ
ไป ไปไม่ได้โบ๊ท
ไป ไป
ไบเซ็กชวล
พีคในพีคครับทุกคน
แต่
เฮ้ย
มันบอกว่ามันมันลำบากใจตรงที่ว่า
โอ้ยเร็วๆได้ไหมเนี่ย
มันลำบากใจตรงที่ว่ามันมันไม่รู้จะเลือกทางไหนคือจะเลือกทางเจ๊กบก็กลัวแบบคนอื่นเขาจะมองว่าตัวเองเป็นอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ฮะมันจะเป็นถ้าไปอยู่ถ้าไปอยู่กับเจ๊กบมันจะเป็นสามีหรือว่าเป็นมันจะเป็นผัวหรือเป็นเมียมันจะเป็นผัวหรือเป็นเมีย
อืม
ผมไม่รู้มันโดนกระทำหรือมันไปกระทำเขา
คือมันจะเป็นอะไรอ่ะก็บอกเลย
อืม
ผมก็รักมันเหมือนน้องเหมือนเดิมแหละ
อืม แล้วพอมาอยู่กับน้องหมูมันก็คงยังไม่มั่นใจในตัวเองว่าคือกูชอบแบบแนวนี้ไหมหรือยังไงไหมอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ สับสนก็เลยมาปรึกษาผมว่าผมเป็นยังไงวะผมใช่ความรักหรือเปล่าวะแต่ผมก็คุยกับเขานะอะไรเงี้ย
ก็ให้คนดูท่านผู้ชม
ครับ
ตัดสินกันนะว่าท่านผู้ชมพอฟังเรื่องราวนี้
อืม
ตัดสินกันว่า กดสามถ้ายอมรับได้และกดสี่ถ้ารับไม่ได้ตัดสินใจกันเอาเองเนาะ
คืออยากให้มองคน
อืม
เท่าเทียมกันหมดนะครับอย่าไปแบ่งพรรคแบ่งพวกว่าคนนี้จะชอบแบบไหนแบบนี้ยังไง
ถูกถูก สังคมมันเปิดแล้ว
ใช่ใช่
ถึงน้องมันจะเป็นนะ เราก็รับได้คุณคบได้ป่ะเพื่อน
ใช่
เนาะพี่เติ้ลได้ไหม
อืม ได้แล้วน้องใช่ใช่ใช่
เหมือนเดิม โอเค
ครับ
พีคในพีคครับทุกคน
อืม